เล็กน้อย
เอาหน้า เอาหน้าคนละตัว
เอาหน้าคนละขวดลูกเอาคนละขวดสักก้อน
เออมันน้อยแล้วมันถือว่าน้อย
เอาละบ่ลูก แล้วหอดปลาข้างว่ะ
มันติดโต๊ะได้ขนาด
แล้วนี่แพตตี้มาแม่แพตตี้ อันนั้นเด็กเอาแพตตี้บ่แม่นบ่น่ะ
มีเดแพตตี้นี่ แม่นบ่ลูก โอ้บ่แม่น
เอา
ข้าวปุ้นบ่
มีอะไรคะ
ข้าวปุ้นมีน้ำอยู่บ่
อยู่บ้านคุณพันค่ะ แม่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 
เด็กโคงแม่นบ่
เด็กคนที่ไหน มากินไอติมนะ มันไม่ได้ไปมันเป็นเล็กน้อยไปที่นั่นเอง
ไปก่อน
กินเบิร์ดเอามาเนี่ยบ้างเดียว ไม่เอามาดิ มันไม่อิ่มนะ ตา สามถุงเกียร์ลงกันได้ตาม
มีมีบ่โซ่หลายพวกเดียวไปเสีย
ร้านอาหาร
นี่เด็กปลาไข่ยังไง มา แล้วมา หอดแล้วหอดแล้ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกรุงเทพบอก
อ่ะวันนี้ก็อะไรถูกแทน เอาคนละถุง
ถุงเดียวตัวบาทมันกันน่ะ
แล้วละมาละเอา
อายุยังก็อายุ
เอาน้ำยัง
ความสูงเกินน่ะแม่นแม่นเล่าอยู่บ่นี่
แม่
โอ้
เพราะว่ามันหวาน
ครับเอออะไรบ้านไทยที่อันนั้นอยู่
มาแล้วของอร่อย เพราะนี่ไงโปเตโต้เลยป่ะ
มาละมาไม่น่ามาหน้าบุรกวดมาละมาไอติม มาเอาน้ำพี่มาเอาน้ำพี่ นี่
เพื่อนกัน
ขายไปถึง
<laughs>
ไหนมาเดินมาไปจอบ
คอยเอาใส่กระมังเด้อคอย
ไปลูกไปเอาเอาเอา
แกงเลย
เดี๋ยวไปกองนะเอาฝากน้ำนี่ใส่ให้แน่นี่
กินก็ไม่จะเอก เกินเกิน กินอยู่แล้ว
วางให้มาหายกินก่อน
ก่อนข้างล่าง
พอมากเอาไปมันที่เราไปมันที่เราเอาไปมัน หรือไม่จะได้อันเดียว
นั่นดีมากินนี่มันจะสีเอ็มนะมากินก่อน กินข้าวมองรถพออิ่มก็เอาไม่
เปิดซอยเพิ่นอันตาซอยเพิ่นสิล่ะ
บ่มาใส่ท้ายนี่บ่
ตักมานั่งไม่ได้ตักเลยมาเดี๋ยวมาสองอันเลย
เฮ็ดแบบมัน เฮ็ดแบบมันเดียวแล้วก็นั่งเงียบกันจับตาอร่อย
เออมาข้างนอก
ลูกหวาน
เอาออกมาข้างนอกโลด อืม
เนี่ยตาเดี๋ยวเอาตอนได้
ผมมาเสียมาสองอัน เอาไปเอาไปตั้งมองได้ก็ได้ครับ เนี่ยเอาเอาตัวไปตักก่อนก็ได้ครับ
ด้วย
ไอ้สกิปที่ผมมีอย่างผสมน่ะ
พี่พี่พี่
อ่าอ่าอ่าตัก นี่บ่ ใส่เอาเอานี่มา
คู่นี้รวมแบบ
เอาอันนี้มาใส่สมบัติ
บ่หมายถึงว่าเอา
ไอ้ยังสิเอาใส่สิเอาหน่อยบ้าน ใส่แนวไหนใส่
ก่อนที่จะยุ่งเลยเนี่ย
นี่บ่
นั่นแหละมันไม่ได้ควรควรบ่แม่น
ไม่ได้ได้ แม่ไปแจก
ควรควรทั้งน้อยมันก็ไหลมันก็ทะเลาะกันไปหมด มันไม่จักจมนี่จักจักควรมันก็ดิ
เอาเอาตัวนี้ให้เพิ่นนำนี่
ควรไหลเทือละล้านเต็มบอกอ่ะ
บ่สิไปสอน
อันนี้หน่อยหน่อยมันหลาย หากินอันนี้หน่อยหน่อยมันหลาย
นี่เรากดอยู่ ควรบางๆอ่ะ
ถ้าคือพามันเหลือจะเอามันไปอิ่มนะ
เอายืดยืดให้เพิ่นโลดมันก็จะทอดให้เองมันละ มันสิฮอดวัดบ่ล่ะมันสิบนยังตะหน้าบ่ฮอดอ่ะ ควรควรบางๆยังวะ ควรหนัง บ่บ่ทักดอกบอกก็คือ ควรบางๆมันสิมันจังเต็มจะเป็นจิกตรงไหนเออนั่นน่ะควรไหลเดียว
แข็งอยู่
มันขูดเทื่อเดียวนี่ขูดไหลเดียว
มาสองอันเนี่ยตัก
เนี่ย
อาจารย์เพิ่งตักไข่จริง
ให้เพิ่นตักให้เพิ่นเรียกนะ นั่นแหละ
เดี๋ยวมา
เสียวเสียวไปเพ่นนะ
ไปเพี้ยนสวยขาวครับ
เอาเอามา
ไป
บัวสอน
โอ้ยมันได้กันดีดอกมันว่ากัน
บัวสอนไปเอาหมา
ครับผม
ไปเอาหมา
ผมคนหน่อย
ไปเอาหมา
ไผตักเป็นไอติมนี่ไผตักเป็น นี่นี่นี่เพิ่นกำลังสิถวายพานี่นี่เอานี่มาตักให้เด็กหน่อยก่อน
ใจต้องผิดเป็นหยังเออ
เสียไปวัด
เอามาลูกหลานไปเอาตัวไหนคะนี่
เอาส่วนตั้งครับ
คิวเขาคิวต่อ
ส่วนตั้งเดือด
เขาคิวเป็นคิวเนี่ยเขาคิวอย่าไปยืนตรงนั้นยืนต่อกันมายืนต่อคนกันมาไปยืนต่อคนก็ได้เด้อมันจะได้โหก็ได้มามาหลัง
ก็พี่กายนี่ก็ได้ใส่เอาขวยมาใส่เอากุละบักหลาย
แม่บ้านยังจะไปบ่
ใส่สวยขาวน้ำบน
ไปดู
ไหน
เออเอาหนีซะก่อนอ่า
นี่เพื่อนไป
มามามา
คิวเด้อคิวอยู่บนเด้อต่อคิวต่อคิวมันคนเดียวต่อคิว
แม่ก๋วยเตี๋ยว
ไปยืนความมาโหลดก็ได้เด้อมันมันก็คิวมันบดหมู
มาแม่แซ่บมาตัดซอยนั่นนี่
ไปแต่นักซอยเพิ่น
ไว้พอดีครับ
มาแม่มันดี
ทฤษฎีก็ปฏิบัติ
ลำอันน้ำก็อิ่มมาเอาอีกมาเอาอีกอ้าวครับเอออุ้ยมัน
เห็นว่าเขาไม่ได้บอกเลยเนี่ยเรา
จะอ้วน มาเอาได้ลูกเด้อ
เออ
บางๆใช่ไหมล่ะ
สอง
ยกยิบเตาต้องเหี่ยเนาะ
พ่อพ่อ
เออไปได้ล่ะผู้ได้เสียไปวัด
มาเจอ
ผ้าลามันไฟอยู่เดียวนี่ใช้ละมันใช้ละ
เอาสอนลูก
เอาไว้
ของหวาน
เอากันนั่นน่ะมาเอาอีกเด้อ
ได้ละจักอันละเดี๋ยว
ตักกันเลยให้มันได้กินน้ำกันสักก่อน
ใช้แล้วนะผงไปใช้ละผง
ผู้ใดสิเอาที่ใดก็ไปเอา
มาติดว่าคู่กัน
กินมาทั้งสองแนวก็ได้
เออ
เอาสีสีทางไป
ไปเลยนะ
เล็กๆเอาเอาจอนไหมลูกขอสวยเนี่ย
ลุงเปานี่
เอาเดี๋ยวเอาตังค์ไปถึงเลยครับ
เอาน้ำนั่นด้วยลูกน่ะน้ำเห็นอยู่บ่น้ำไปเสียเอาน้ำน่ะ
มาเอาอีกแล้วนี่
ตังค์เลยครับ
ตักกันเลยซื่อ
คุณทั้งไก่ยังมันมากก็จะบ่
เอาเอาไปวัดเอาอีกที่สวยครับไปวัดไปวัดอีกที่สวยครับ
ไปครับไปวัดนี่
ค่ะค่ะสาม
เอาไปสามเทียบไปหน่อยเอาไปสาม
ๆอ่ะไม่ได้กินแล้วเราเอามาเอารอบสองอันนี้แจ้งอัน
ไปเรามาสีเลี้ยวนี่คืออะไร
เอาพวกสร้างอยู่วัดนั่นดิ
โอ้ยไรก็เด้อสร้างอยู่วัด
ตั้งไว้กับตักใส่สวยที่
ใช่ใช่ว่าโบราณเรือให้ก่อยหมดเลยนะเอาขึ้นไป
สวยที่
เอามาผมเล็กหน่อยนะคุณยาย
เดี๋ยวจะเอาไปอีกรอบสอง ครับมาเอาใส่เสียที่ผู้ใครก็ได้พวกสร้าง เออ
เรียน
ว่าทางคิวว่าอะไร
ตัดไป
แตก
ใครจะเอาสีนี่มีบ่ลูกมาแม่
เออให้น้อยคนละถุง
เอาเอาสองเขียวไปเดี๋ยว
เจ๊พี่พี่คิวอยู่พี่คิวอยู่เดี๋ยวไปหนู
สีเดี๋ยวสีมันบอก
เอามาลงมา
เอาไปเอาไป
เขามาอยู่ที่นี่
สีมันมันวัดกูแนวลูก
กันนั่นละ
อ่ะ
สองคิวเลยแยกมาเอา